ามพระอาจารย์ก่อนนะครับว่า ใน พุทธทำนายหรือพุทธพยากรณ์ นะครับมีการพูดถึงภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้น อยู่พอสมควรนะครับ อย่างพระสุตตันตปิฎกเล่มที่15ก็มีเหมือนกันแล้วก็อีกหลายหลายเล่มนะครับก็มีหลายตอนเหมือนกันอยากให้พระอาจารย์ได้สะท้อนภาพแล้วก็จะตามด้วยท่าน อาจารย์อัดองค์นะครับนำหลักวิทยาศาสตร์มาประกอบให้เราได้เห็นว่าสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้แสดงธรรมไว้เมื่อ 2,500-600 ปีก่อนเนี่ยกับวิทยาศาสตร์ปัจจุบันที่เราได้เห็นเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกราบนิมนต์พระอาจารย์ก่อนครับ
พระสูตรอื่นก็จะมีในเรื่องของการที่ <coughs> พระตถาคตพยากรณ์ไว้ว่า อีกหลายแสนปี จะเกิดยุคฝนแล้ง นะ
มีพระอาทิตย์หลายดวง มีไหม
มีเหมือนกันจากยุคฝนแล้งเนี่ยจะทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ยตายเกือบหมดโลกนะ
ครับ
และพระองค์ก็บอกว่าอีกการนานไกลไม่บอกจำนวนปีละแสดงว่าน่าจะเลยหลายแสนปี นะ อีกการนานไกลจะมีดวงอาทิตย์ดวงที่สองปรากฏขึ้น นะ ก็จะทำให้พวกห้วยหนองคลองบึงทั้งหลายเนี่ยเหือดแห้งนะ และพระองค์ก็ตรัสอีกว่าอีกการนานไกลนะจะเกิดดวงอาทิตย์ดวงที่สามปรากฏขึ้นนะพวกแม่น้ำทั้งหลายนี่ก็จะเหือดแห้ง อีกการนานไกลดวงอาทิตย์ดวงที่สี่ก็จะปรากฏขึ้น
ครับ
นะทำให้มหาสารทั้งหลายที่เป็นต้นน้ำของแม่น้ำเนี่ยก็จะค่อยๆเหือดแห้ง แล้วก็อีกการนานไกลดวงอาทิตย์ดวงที่ห้าก็จะปรากฏขึ้นตอนนี้ทะเลเริ่มงวด
ครับ
ทะเลจะค่อยๆเหือดแห้งลงไปจนกระทั่ง น้ำทะเลไม่มี นะ อีกการนานไกลดวงอาทิตย์ดวงที่หกจะปรากฏขึ้นตรงนี้แผ่นดินเริ่มระอุ นะแล้วก็อีกการนานไกลจะมีดวงอาทิตย์ดวงที่เจ็ดปรากฏขึ้น ผิวโลกละลายหมด
ครับ
พุทธเจ้าบอกว่าใครเล่าจะรู้ได้นอกจากผู้มีญาณอย่างรู้อันเห็นแล้วนะ พระองค์จึงสรุปว่าเพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วต่อความ เบื่อหน่ายในสังสารวัฏไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนเลยนะทุกอย่างเสื่อมไปได้หมดความยากในการได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์ พระองค์บอกมีสามสิ่งที่ยากเหมือนกัน การได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์ การที่ จะเกิดอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าการที่ศาสนาจะแผ่ไพศาลไปทั่วโลกนะ เป็นของสามสิ่งที่ยากเสมอกัน พระองค์เปรียบด้วยว่าถ้าโลกใบนี้มีน้ำท่วมโลกทั้งใบ
ครับ
นะมีบุรุษคนหนึ่งหย่อนแอกไม้ไผ่ซึ่งมีรูเดียวลงในน้ำนั้น ลมก็พัดแอกไม้ไผ่นี้ไปเหนือใต้ออก ในน้ำมีเต่าตาบอด100 ปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีหนึ่ง
ครับ
พระองค์บอกว่าถามสาวกเป็นการง่ายไหมที่เต่าตาบอด100 ปีโผล่ขึ้นมาหายใจที นะจะเจอไม้ไผ่นั้น
อืม
แล้วยืดคอเข้าไปในรูซึ่งมีรูเดียว
พอดีเลย
ใช่สาวกบอกยากมากผู้เจ้าบอกนี่แหละ
ครับ
ความยากในการได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์ ความยากที่จะได้มาเป็นสัมมาสัมพุทธะและการที่ศาสนาจะแผ่ไพศาลไปทั่วโลก เพราะนั้นที่เรานั่งอยู่นี้นี่ผ่านความยากพวกนี้มาแล้ว
ครับเคยเป็นเต่าว่ายมาแล้วนะครับ
นะ ใช่ใช่พระเจ้าก็เตือนภิกษุทั้งหลายว่าเนี่ย พวกเธอทั้งหลายเนี่ยอย่าประมาทนะให้พึงกระทำโยคะกรรมคือการกระทำอย่างเป็นระบบเพื่อให้รู้ว่านี้คือทุกข์นี้คือเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์นี่คือความดับทุกข์และนี่คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ดังนี้เถิดเพราะนั้นถ้าดูโดยอุปมาเนี่ยพระเจ้าอยู่ๆก็ยกอุปมานี้ขึ้นมา
ครับ
แต่ไม่เคยได้บอกว่าอันนี้จะเป็นเหตุการณ์ ในระยะใดระยะหนึ่งของโลกหรือว่าช่วงไหนเราก็เลยไม่ทราบว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดในยุคใดของโลก
ครับ
นะซึ่งแสดงว่า มันอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าผู้เจ้าไม่มีการพูดเล่น
อืม
นะการพูดของผู้เจ้าเรื่องจริงเรื่องแท้และต้องประกอบด้วยประโยชน์นะเรื่องไม่จริงไม่แท้ไม่มีประโยชน์ไม่พูดเรื่องจริงเรื่องแท้ถ้าไม่มีประโยชน์ก็จะไม่พูดอีกเหมือนกัน
ครับ ครับ
เพราะนั้นอันนี้ก็เลย บอกไว้ให้ทราบว่าที่พระเจ้าตรัสไว้ในเรื่องภัยพิบัติก็มีคร่าวๆประมาณนี้
ครับ สาธุครับขอบพระคุณครับในหลักทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับสิ่งที่พระอาจารย์ได้ยกมาให้ฟังจากพุทธวจนะเนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างผมเชื่อว่าอาจารย์คงรู้สึกเหมือนกันว่าสอดคล้องกันนะครับอยากให้อาจารย์ได้ลองทบทวนให้พวกเราฟังหน่อยว่าจากข้อมูลต่างๆที่อาจารย์ได้ศึกษาผ่านหลักวิทยาศาสตร์อะไรจะเกิดขึ้นกับเราบ้างโดยเฉพาะกับประเทศไทยของเราครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับเอาเรื่องสุดท้ายก่อนแล้วค่อยๆขยับมานะครับนะฮะก็คือโลกเริ่มละลาย
ครับ ฮะ ครับ อืม
<laughs> อันนี้จะเกิดขึ้นทางวิทยาศาสตร์นะครับอีก 4,500 ล้านปีครับ นะฮะเพราะว่าในตอนนั้นดวงอาทิตย์จะขยายใหญ่มากเลยครับเพราะฉะนั้นจะถือว่ามีดวงอาทิตย์7ดวงสบายมากเลยนะครับเพราะว่ามันจะขยายใหญ่ กว่าตอนนี้60เท่า
โอ
นะฮะเหตุผลก็เพราะว่าตอนนี้
้
ตรงผิวของ ดวงอาทิตย์เนี่ยมันมีพวกแก๊สไฮโดรเจนรวมตัวกัน กลายเป็นฮีเลียมทำให้เกิดความร้อนก็คือระเบิดไฮโดรเจนนั่นเองนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นมันเกิดความร้อนเกิด รังสีเกิดอะไรต่ออะไรออกมาสู่โลกของเราเยอะนะครับ แต่พอฮีเลียมมันสะสมอยู่ มันจะถึงขั้นหนึ่งครับที่กลายเป็นระเบิดฮีเลียม
ครับ
ซึ่งเราทำนายได้เพราะว่าเรารู้ว่าอัตราของการรวมตัวของไฮโดรเจนมันเป็นอย่างไรพอไฮโดรเจนถึงเวลาเนี่ยนะครับมันจะเกิดที่เขาเรียกว่า critical mass พอดีปุ๊บ
มวลวิกฤต
มันระเบิดตูมเลยครับ
ครับ
มันจะเกิดปัญหามากมายในโลกของเราครับผมก็ยืนยันครับว่าเหลือสัก 7-8 ปีเนี่ย พวกเราต้องเริ่มย้ายออกจากกรุงเทพแล้วล่ะครับส่วนที่บอกว่าดวงอาทิตย์จะมีดวงที่2ดวงที่3ดวงที่4เนี่ยนะครับ ผมคิดว่าอันนี้คงจะหมายถึงความร้อน2เท่า3เท่า4เท่าไปเรื่อยๆนะครับดวงอาทิตย์ของเรามันจะร้อนขึ้นร้อนขึ้นแต่ในขณะเดียวกันโลกของเรา มันเก็บความร้อนเหล่านี้ไว้มันก็เลยทำให้เหมือนกับว่ามีดวงอาทิตย์เพิ่มขึ้นอันนี้ก็ความรู้สึกของผมนะครับว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเมื่อระดับน้ำทะเลสูงขึ้นเนี่ยนะครับนะฮะทำให้น้ำหนัก ในโลกของเราเนี่ยมันไม่สมดุลแล้ว นะฮะโลกของเราหมุนเวียนอยู่ในอวกาศน้ำหนักไปเพิ่มที่มหาสมุทรแปซิฟิกมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นในขณะที่บนภูเขาหิมาลัยน้ำหนักน้อยลงเพราะน้ำแข็งมันละลายหายไปนะครับเพราะฉะนั้นโลกของเราเนี่ย มันจะต้องปรับตัวของมันครับ วิธีการปรับตัวก็หนึ่งเปลี่ยนขั้ว นะฮะถ้าเปลี่ยนขั้วเนี่ยมันก็จะทำให้พวกเราตายกันเยอะมากเลยนะครับเกิดปัญหามากมายอีกวิธีการอันหนึ่งก็คือเปลือกโลกต้องเริ่มเคลื่อนไหว ตอนนี้ที่กำลังเกิดขึ้นก็คือเปลือกโลกของ Eurasian Plate ยุโรปกับเอเชียยกเว้นอินเดียนะครับเคลื่อนไหวไปทางทิศตะวันออกแล้วก็ในขณะที่เปลือกโลกของมหาสมุทรแปซิฟิกเคลื่อนไหวไปทางทิศตะวันตกตอนนี้เริ่มชนกันชนกันเกยกันแล้วนะครับเกยกันและสักวันหนึ่งมันจะกึกแล้วก็ตรงรอยต่อของเปลือกโลก พวกนั้นนะครับประเทศที่อยู่ตรงนั้นจมลงไปใต้ทะเลเลยครับญี่ปุ่นหายไปทั้งเกาะครับ250ล้านคนที่อยู่ที่นั่นตายหมดนะฮะไต้หวัน จมลงไปครับฟิลิปปินส์จมลงไปครับอันนี้มันจะเกิดขึ้นแน่นอนเพราะเปลือกโลกมันชนกันอันนี้ทางด้านวิทยาศาสตร์ในขณะที่อีกข้างหนึ่งของมหาสมุทรแปซิฟิก เปลือกโลกแยกตัวครับ มันเริ่มแยกตัวเพราะว่าเปลือกโลกของแปซิฟิกมันเคลื่อนไหวมาทางเรานะครับนะฮะเพราะฉะนั้นทางนู้นมันแยกตัวออกไปจากทางเปลือกโลกของอเมริกาเหนือนะครับเพราะฉะนั้นแคลิฟอร์เนียทั้งรัฐก็จะกุบจมหายไปเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับเกิดเรื่องมหาศาลทั่วโลกเลยจากการที่เกิดภาวะโลกร้อนอันนี้นะครับนักวิทยาศาสตร์ยังไม่รู้ครับว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่รู้แต่ว่า มันเริ่มพร้อมแล้วที่จะเกิดขึ้นอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับที่พระคุณเจ้าได้พูดไว้ตั้งแต่แรกว่าถ้าเผื่อไม่มีธรรมะนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะแย่ลงแย่ลงเพราะเราต้องมีธรรมะมากขึ้นเท่านั้นเองง่ายนิดเดียวอยากจะแก้ปัญหาในโลกนี้มีธรรมะกันทุกคนสบายมากครับ เรื่องทั้งหลายจะหายไปหมดมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับนะฮะยิ่งประเทศไทยเรารักษาธรรมะของเราไว้ให้ดีอย่ามาฆ่ากันเลยครับอย่ามารบกันเลยทะเลาะกันไปทำไมนะฮะเสียเวลานะฮะถ้าเผื่อเราเพิ่มธรรมะ ในโลกของเราแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีครับ